ไม่เห็นตรงกลางว่า
รวมไปถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีแล้วก็ท่านนาย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านนายอำเภอเสาไห้ ท่านนายอำเภอเมือง ท่านนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ท่านนายกเทศบาล
ชนท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วม ในการแถลงข่าวโครงการลานวัฒนธรรมรวมใจ ช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่สระบุรีของเรา จริงแล้วเจตนาหรือสิ่งที่ พวกเราต้องการทำก็เพื่อที่จะ ฟื้นฟูเพื่อที่จะเยียวยาพี่น้อง ชาวสระบุรีพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมา สิ่งที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้ก็เป็น มิติทางด้านวัฒนธรรม พวกเราชาวสระบุรี เมื่อปีที่แล้วเราประสบภัยน้ำท่วมเราก็เลยคิดว่า ถ้าเราได้จัดงาน ลานวัฒนธรรมรวมใจช่วยภัยน้ำท่วม โดยเอามิติด้านวัฒนธรรมเข้ามาช่วยก็น่าจะทำให้งานในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับโดยเฉพาะระหว่างวันที่ 17-18 ก็จะจัดที่ตลาด ท่ายาของพี่น้องชาวนั้นไปสู่การแสดงออกในเชิงของ ศิลปะในเชิงของอาหารที่จะให้ท่านได้ชิมหรือเมื่อท่านได้ชมได้ชิมแล้วถ้าท่านอยากซื้อติดไม้ทุนที่สำคัญยิ่งของพวกเราชาวสระบุรีนั้น มาได้สืบสานมาได้อนุรักษ์มาได้ช่วยในการฟื้นฟูในการเยียวยาในการ
แม่นี่ธรณีหวีผมนะครับ ตอนนี้ถ้าแม่ธรณีหวีผมครับ
บนเรือทั้งหมด คนรวมพื้นบ้าน ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ยาจับฟ้อนมาเป็นสองรูปแบบนะครับมาเป็นเรือเกวียน ทางน้ำในบึงป่าสักนี้แล้วก็มา ถนนทราย
อาจารย์หาหายากนะคะ
ที่ได้จัดนั้นก็ถือว่าในพื้นที่ เมืองของเราจังหวัดของเรานั้น เป็นเมืองที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จะมีกลุ่มมอญไทยภาคกลางในสมัยกรุงธนก็จะมีกลุ่มลาวทาง ฝั่งโขงเข้ามา ในนะครับ ปกติแล้วก็ถือว่าเป็น วัฒนธรรมและการกิน ในภายในครอบครัวถ้าว่ามีงานเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้นะ
อยากให้ไปท่องเที่ยวกันไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาจากน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาไปได้ทั้งสองช่วงเวลาทั้งวันที่ 17 และ